สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนนะคะ ทบทวนโจทย์ปัญหานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ หาของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนโจทย์ปัญหานะคะ มาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ สวนลุงโตมีต้นไม้ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ต้น ซึ่งมากกว่ามากกว่าสวนลุงอ้วน สองร้อยห้าสิบเก้า ต้น สวนลุงอ้วนมีต้นไม้กี่ต้นนะคะ นักเรียนก็นำโจทย์มาแสดงวิธีทำนะคะ ก็เอานะคะ สวนลุงโตมีต้นไม้ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ต้นตั้งนะคะ แล้วก็เอามากกว่าสวนลุงอ้วนนะคะ มาลบนะคะ สองร้อยห้าสิบเก้า ต้นมาลบนะคะ ก็ลบกันนะ ก็จะได้สวนลุงอ้วนมีต้นไม้ ห้าร้อยยี่สิบห้า ต้นนะคะ ก็ตอบสวนลุงอ้วนมีต้นไม้ ห้าร้อยยี่สิบห้า ต้นนะคะ ต่อไปนะคะ อ่า หลังจากที่เราทบทวนครูอธิบายทบทวนไปแล้วนะคะ วันนี้จะให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ เก้าสิบหก ข้อ ห้า ใหญ่นะคะ นักเรียนทำข้อที่หนึ่ง ทำแค่หนึ่งข้อนะคะ โอมและเพื่อนๆต้องการพับนกกระดาษให้ได้ ห้าร้อย ตัว ขณะนี้พับได้ สามร้อยสี่สิบห้า ตัว โอมและเพื่อนๆต้องช่วยกันพับนกอีกกี่ตัวนะคะ นักเรียนทำเองนะคะ ตั้งใจนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ